ต่อจากคลิปที่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะ พามาลงแบบ ลง mod นะ สอนลง mod นะครับ กับ shader แต่ก่อนผมใช้ตัวนี้ทุกคนจะไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวนะ คลิปหยุดหรือเปล่านี่ ให้เปลี่ยนมาใช้ตัวจัดการไฟล์แทนนะครับ กดเข้าไปเลย อนุญาตนะ คือถ้าใครดาวน์โหลดแล้วมันจะมาตรงนี้ครับ นะครับ กดตัดออกมาก่อนนะครับ เอาไปไว้ตรงไหนก็ได้ที่มันว่างนะครับ แต่ตัวนี้ผมว่างผมจะไว้ตรงนี้ กดมาแล้วก็แตกไฟล์นะครับ กดที่นี่เลยครับ จะได้มา2อันนะครับ ตัวนี้ก็ ที่มีคำว่า 1.16.5 HD เนี่ยครับ กดตัดนะครับ มาที่ตรงนี้ครับ สังเกตว่ามันจะไม่มี จะมองไม่เห็นนะครับ ไฟล์ที่เขียนว่า Minecraft ครับ ให้กดดู แล้วก็กดไฟล์ที่ซ่อนนะครับ ครับ กดดู กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ครับ พอกดแล้วจะขึ้นว่า Minecraft นะครับ ให้กดเข้าไป เลื่อนหาคำว่า mod นะครับ แล้วกดวางนะครับ จากนั้นไงต่อครับ ก็เข้าเกมนะครับ เข้าแล้วก็ให้กด ไม่สิ สำหรับคนที่เล่นใหม่ครับ ให้ดาวน์โหลดตัวนี้ก่อนนะครับ นะครับ ให้กดมันจะให้ดาวน์โหลดตรงนี้นะ คือผมดาวน์โหลดไปแล้วไง นะ ถ้ากดแล้วผมจะเข้าเกมนะครับ จริงๆก็ให้มันเข้าให้เสร็จก่อนนะครับ คือผมทำอะไรเสร็จหมดแล้วไง เดี๋ยวนะ กดเข้าใหม่ครับ บางคนอาจจะเข้าไม่ได้นะ ให้กดมาที่ตั้งค่า กด ตรงนี้ครับ เลือกเป็นตัวนี้ครับ นี่ครับ แล้วถ้ากดดาวน์โหลด 1.16.5 เสร็จแล้วครับ กดตัวเลือก แล้วก็กดอันแรกเลยครับ กับมอดเนี่ยครับ ตัวจัดการไฟล์ครับ เมื่อกี้ผมเก็บไว้ที่ 360 นะครับ ผมเลยจะกดเข้าตัวนี้ กดตัวนี้ครับ ตอนโหลดนี้ต้องเปิดเน็ตใส่นะครับ ห้ามปิดเน็ตโดยเด็ดขาดนะครับ มันจะไม่ได้ รอให้มันขึ้นหน้าจอก่อนครับ ถ้าขึ้นแล้วก็ให้กดคำว่าปิดนะครับ ให้กลายเป็นเปิดแล้วกดกากบาทออกครับ ให้กดคำว่าโอเคนะครับ แล้วคลิกหน้าจอครั้งหนึ่ง รอมันโหลดนะครับ แต่ต้องเปิดเน็ตไว้ด้วยครับ จริงมันจะนานกว่านี้แหละ แต่ผมดาวน์โหลดแล้วไง รอนะครับ มันจะมีเสียงอะไรรบกวนมากนะครับ เพราะตอนนี้มันมืดแล้ว รอนะครับ จนกว่าจะถึง100นะครับ ถึง100แล้วก็ให้กดโอเคครับ แต่ถ้ามันขึ้นแบบนี้แปลว่าได้แล้วนะครับ สำเร็จนะครับ กดโอเคไปแล้วกดบังคับให้ปิดนะครับ ตรงนี้ครับ กดตกลงมาครับ ให้รอนะครับ แล้วจะได้ตัวนี้มานะครับ ให้กดไปเลยครับ ให้กดเข้าเลยนะครับ แล้วมอสลงยังไงครับ ก็ตอนนี้ก็สามารถลงมอสกับอะไรได้แล้วครับ คือลิงก์มอสผมก็ให้กับคลิปที่แล้วแล้วนะครับ นี่ครับในคลิปนี้ครับ
ครับก็อยู่ผมองค์ลอนสฟ้านะครับ
นี่ครับมอสนี่ครับ นี่ครับให้ดาวน์โหลดนะครับ ให้กดดาวน์โหลดแล้วก็รอนะครับ เดี๋ยวผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วไง กดตัวนี้ครับ สาธิตให้ดูเลยดีกว่า ให้รอเวลามันนับถอยหลังครับ จะเริ่มการดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดได้แล้ว จริงๆผมก็ไม่ได้รอหรอก แค่ตัด ผมไปย้ายมันออกมา เพราะจริงๆแล้วผมดาวน์โหลดไปตั้งนานแล้ว กดเข้ามานะครับ อ้าว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ให้กดตรงไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้อะไรเนี่ย ลบทิ้งไปเลย นี่ครับ มันจะตัวนี้ครับ ให้กดตัดนะครับ กดไปที่มอด เหมือนเดิมนะครับ ตรงไหนล่ะ นี่ครับ กดไปที่มอด แล้วให้วางเลยนะครับ แค่นี้ก็เข้าแล้วนะครับ แล้วให้คุณเข้าเกมได้เลยนะครับ เพราะมันก็เข้าแล้ว เรื่องสกินนะก็รอคลิปต่อไปนะครับ แต่ผมขอเน้นนะครับ คือพวกชื่อเนี่ยให้ตั้งให้มันง่ายๆนะครับ กับการที่เราจะเอาไปลงสกินต้องใช้ชื่อนะครับ ในตัวแรกนะครับ ผมตั้งแบบนี้มันค่อยง่ายขึ้นหน่อย ก็ถ้าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ